ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนโลดครับ จริงๆสิมากินกับตำบักถั่วเลยมื้อนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผมมาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องครับบรรยากาศตอนเลิกงานพี่น้องมามื้อนี้ได้เมนูแซ่บๆมาฝากพี่ต้อนน้องอีกแล้วนะครับผมก็เป็นตำบักหุ่ง กินกับอูไข่เป็ดเวียดนามครับพี่น้องคิดยากของแซ่บหากะมาฮอดกับสั่งเพิ่น มาแซ่บๆกับบ่าวแดงครับ คำแรกดึกรถพี่น้องเอ้ย อืมเนี่ยครับ ใครอยากลองเอาไปกินเบิ่งกะทักมาทางเพจบ่าวแดงได้นะครับพี่น้องทักมาทางเพจบ่าวแดงแซบนัวนะครับพี่น้องหลายคนเพิ่นก็บ่เคยกินก็อยากลองกินก็ทักมาได้นะครับพี่น้อง อืม โอ้ยงามเลยพุ่นน่ะ <laughs> ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนโลดครับจริงๆสิมากินกับตำบักถั่วเลยมื้อนี้ อืม อืม ต้องกินกับผักแพรวครับ ไข่ หอมแห้ง หอมมะแพรว อืม ได้ผักกันจองแล้วมื้อนี้ครับ อืม หน่วยงามงามครับ ไข่ด้านก็พอดีกินนะครับพี่น้อง อืม อืม หวานครับ ข้าวบ่าวแดงนึ่งห่อนๆเลยครับมื้อนี้ อืม คุณนะครับ โอ้ย คุณนะ บ้าบาทหนึ่ง อืม อืม จะบ่าวแดงมาไข่ ไข่แดงมันนะครับพี่น้อง แซ่บ อืม มาตรฐาน ใส่กระตำหุ่งบะ คือแหละครับ <laughs> อืม ตำมาแบบเผ็ดๆเลยมันนี่ครับ หากก็ได้ผักกาดจองครับ อืม ผัก อู้กรอบค่ะครับ อ่อนๆได้ได้มื้อนี้ครับ งามงาม อืม ไข่แดงมันครับ วังมันสีแซ่บวังนี่แหละ <laughs> อืม ผักแพรวครับ นัว อืม สดไข่แดงครับ ครับ มันครับ บ่มีความคาวนะครับพี่น้อง พี่น้องบางคนเหมือนกัน อ่าเพิ่นว่ามันคาวบ่เพิ่นว่ามันบ่คาวนะครับพี่น้อง กับผักกระจองคักนี่ลิ มักบ่เด้อครับ อืม ไข่กระดันอันนี้ครับ กระดันมันบ่แดงสิบ่เอานะครับ ใส่แต่ ตัวมันๆตัวแซ่บๆรส แต่ก็กินได้คือกันครับ ไข่ขาวกระดันนะครับ อืมอ่อนๆ ผักกรอบครับ ตามด้วยข้าวเหนียวฮ้อนๆ อืม อืม มันครับ คันผู้มักมันก็สิแซ่บ นะครับพี่น้อง อืม หวานครับ อืม กินไปกินมาก็ใส่สะอาดครับ <laughs> อืม อู้เหลือสองหน่วยครับพี่น้อง กินใส่ข้าวพร้อม โอ้ ต้มมาสิบหน่วยครับ ถ้ากินบ่ใส่ข้าวสิเบิดอยู่ดอกครับพี่น้อง ถ้ากินทอไข่กับตำบักถั่วก็เบิดอยู่ดอก เพราะว่า อ่า ท้องยังว่างนะครับ ถ้ากิน อ่า ตำบักหุ่งอย่างเดียวกับไข่ก็ย่านแสบท้องนะครับ สิอิ่มสิอิ่มกันยังแซ่บอยู่ครับ โอ้เอาแล้วเนาะครับพี่น้อง ก็ถือว่าใสสะอาดครับตำบักหุ่ง ก็เหลือไข่อยู่สองหน่วยครับก็ กินใส่ข้าวน้ำนะครับพี่น้องมันก็เลย อ่าอิ่มน้ำครับอิ่มอิ่มทะเพราะว่าท้องยังว่างครับพี่น้องถ้าเราบ่กินใส่ข้าวบ่แดงก็ย้านแสบท้องนะครับเนาะ ครับก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับพี่น้องที่อ่าเฮาต้มไข่เป็ดเวียดนามนะครับเอามากินกับ อ่า ตำบักหุ่งกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับพี่น้อง ก็แซ่บ แซ่บแซ่บครับ ก็เหิงๆนะครับพี่น้องสิได้กินเทื่อหนึ่งนะครับพี่น้องก็คักอยู่ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ผู้ใดอยากลองเอาไข่เป็ดเวียดนามไปกินเบิ่งก็ทักมาทางเพจบ่าวแดงแซบนัวนะครับพี่น้องครับคลิปนี้บ่าวแดงก็ต้องขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสู่คู่สู่คนนะครับที่อ่าให้กำลังใจบ่าวแดงมาโดยตลอดนะครับพี่น้องคลิปนี้บ่าวแดงก็คือเก่าครับพี่น้องก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับผมสู่คู่สู่คนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้องแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับบ่าวแดงนะครับพี่น้อง คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ครับพี่น้องคลิปนี้บ่าวแดงก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับก็ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงสู่คู่สู่คนนะครับผมนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนะครับพี่น้องนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับพี่น้องแบมือก็ได้แก้วมณีโชตินะครับโทษให้ก็จะได้มาผ่านนะครับพี่น้องคลิปหน้าพบพ้อกับบ่าวแดงใหม่ครับคลิปนี้บ่าวแดงก็ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ